สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ เข้าสู่ต้นหนาวอากาศค่อนข้างจะเย็นขึ้นทุกวัน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากบ้านสวนไก่แก้วค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชมพันไม้ชนิดหนึ่ง ที่ให้ดอกและสีสันน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นพันไม้ที่มีชื่อว่า ต้นพู่จอมพล หรือบางพื้นที่อาจจะเรียกว่าต้นพู่ชมพูนะคะ เขาจะเป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่ มีความสูงประมาณ หนึ่งถึงห้า เมตร ทรงพุ่มโปร่งแผ่กว้าง ส่วนลักษณะลำต้นก็จะมีเปลือกเป็นสีน้ำตาลเข้ม และมีรอยด่างเป็นวงสีขาวเทาทั่วทั้งต้น เราไปชมลักษณะใบกันต่อเลยค่ะ ใบก็จะเป็นใบประกอบ แบบขนนกสองชั้น ปลายใบเป็นคู่ มีใบย่อยเล็กมาก อาจมี ห้าถึงสิบ คู่กันเลยนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นรูปขอบขนาน โคนใบเบี้ยว ขอบใบเรียบค่ะ เรามาชมช่อใบของเขาอีกสักเล็กน้อยนะคะ จะมีความน่ารักตรงไหน เดี๋ยวจะบอกทุกคนเลยค่ะ ลักษณะช่อใบเขาจะมีหนึ่งก้าน และจับกันเป็นคู่ เป็นสองชั้น แผ่กว้างออกมาเหมือนปีกนกเลยค่ะ เห็นความเก๋ไก๋น่ารักของเขาไหมคะ จะเป็นเหมือนกันทุกช่อใบเลยค่ะ นี่ก็อาจจะเป็นเสน่ห์ของต้นพู่จอมพลก็ได้นะคะ มีความเก๋ไก๋ที่ช่อใบ และเราไปชมความสวยน่ารักของดอกเขาต่อเลยค่ะ ดอกเขาจะออกเป็นช่อกระจุกแน่น ที่ซอกใบใกล้ปลายกิ่ง คล้ายดอกกระถินนะคะ มักบานพร้อมกันทั้งช่อ มีขนาด สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตร ถ้าดอกสวยสมบูรณ์ก็อาจจะใหญ่กว่านี้เล็กน้อยค่ะ ต้นพู่จอมพลจะมีทั้งดอกสีขาว สีชมพู แต่สำหรับบ้านสวนไก่แก้ว จะเป็นดอกสีแดงนะคะ สีสันสดใสสวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกตูมเขาก็จะสวย เด่นน่ารักประมาณนี้เลยค่ะดอกเขาจะมีเพศผู้เป็นจำนวนมาก พามาชมก้านดอกจะเป็นสีขาว เชื่อมติดกันเป็นหลอด และปลายจะแยกออกเป็นเส้นเล็กยาว กระจายเป็นทรงพุ่ม สวยน่ารักมากๆเลยค่ะดอกนี้ก็จะอยู่ในช่วงแรกแย้ม สาววัยรุ่นเลยนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ดอกเขาจะออกตลอดทั้งปี แต่จะออกดอกดกก็ช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคมค่ะ ส่วนผลเขาจะออกเป็นฝักแบน จะมีความยาวประมาณ สิบเซนติเมตรได้เลยนะคะ จะมีเมล็ดสีน้ำตาลประมาณ สี่ถึงหก เมล็ด และเมื่อแก่สีของเขาก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ลักษณะก็จะออกมาในรูปลักษณ์แบบนี้ จนกระทั่งกลายเป็นสีดำ เป็นเรื่องปกตินะคะ สุดท้ายก็ร่วงโรยลงพื้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ต้นพู่จอมพล เขาจะชอบดินร่วนปนทราย ชอบน้ำปานกลาง ชอบแสงแดดเต็มวันค่ะ ปลูกไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ลักษณะต้นเขาค่อนข้างจะทนทานแข็งแรง วิธีขยายพันธุ์ก็ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดและปักชำกิ่งค่ะ ดอกจะออกเป็นเส้นเล็กๆยาวกระจาย เหมือนพู่จอมพลเลยนะคะ สวยและมีเสน่ห์ น่าหลงไหล ทุกคนหลงรักและอยากมีกันไว้ไหมคะ ตามหากันเลยนะคะ เอาข้อมูลมาให้ทุกคนได้รับทราบ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการศึกษาและรู้จักกับพู่จอมพลค่ะถิ่นกำเนิดก็มาจากเขตร้อนทวีปอเมริกา และมีการศึกษาพบว่าใบของพู่จอมพล มีฤทธิ์สมานแผลได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับในพื้นที่กว้าง หรือจะปลูกเป็นไม้กลุ่มเป็นแนวรั้ว สามารถบดบังสายตาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะโอเคค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน เอาความน่ารักของดอกไม้สวยๆน่ารัก อย่างเช่นต้นพู่ชมพูและพู่จอมพลมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะหลงรักนะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ โอเคค่ะ บ๊ายบาย